กำลังสิออกไปตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เนื่องในวันพ่อ
ทาแก้วสีกันก่อน
หลบกันก่อน
แดงมีคนไปโคราชบ่มื้อนี่มีคนไปโคราชบ่
โอ้
ติโอ้ย
เอ๊ะ
หมู่บ้านนี่บ่ได้ไปซั่นเด้
ว่าสิไปนำซั่นเด้
เออเออมื้ออื่นมันไปก็ได้
แม่กับน้องสาวไปนำกัน
จั่งใดล่ะแก
ตาซังเนาะ พู้นน่ะ
แต่ใส่อยู่ในบ้านดีๆแม่เปิดประตูสิมาใส่บาตรป๊าดๆออกมานำเด้อ
มักญ้อง
ไอ้เตียนพากันไปสวดมนต์ใส่เสียขาวมันเอาขายันลงมาใส่หอบเสีย
ใส่ชุดขาวอย่างดีติ
เออยันฟันฟันไป
ตาซังเนาะ
มันก็ซักขะโยงไปมันก็ดีดใส่คนนั่นตั่ว
มันขาวเดะ
มันดีดใส่วัด
ไปแล้วไปไสก็ไปนำ
เอาอันนี้เอาสายอันนี้ย้อนมาก สายไฟฟ้า
ของอีหวดน่ะ
ก่อนจะค่อยออกมาเตะ
ถ้าเราถ้าเราเอาขันมาตั้งไว้
อืม ค่อยออกมาพี่ติ
ไปทำพิธีในอาคารก่อนแม่นบ่ อ๋อ
เดี๋ยวขัด
ต่อไปก็ไหว้พระรับศีล เอา กล้องถ่ายรูปนะถ่ายรูปนะถ่ายรูปเป็นหลักฐานนะ ในกิจกรรม วันพ่อแห่งชาติวันนี้เป็นวันพ่อแห่งชาติเด้อของรอเก่า
เอาเอาเอา
หาธันวามหาราช สองพัน
มามามา
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นการ
ไว้
กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย นะอิมินา สักกาเรนะกไหว้พระรับศีลนะ
อ่าต่อไปเราก็เตรียมตัวเข้าสู่พิธี เดี๋ยว อาภารันตุจา เอเจตังรัตนตยัง เอตัสสานุภาเวนะ สัพพสุทา อุปัทวัน อันตรายาจนาสันตุ สัพพะสุขีภวันตุโน อิมินาสกาเลนะ
พุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิสัต เทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวาคาโตภะคะวตาโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอ
เฮ้ยมีคนจึงปึงอยู่ ไม่ปานนั่นล่ะ นะครับจับมันไปจับมันไป โอ้ยคงเยี่ยรากละบัด
ลูกผู้ใดล่ะ
หลาน
โอ้
หลานถึงไงเว้ยเอ้ย
หลานยายรวย <laughs>
คนว่ายางรอบเดียวเด้ว่าซ่าๆเด้ใส่เบนทีเดียวแล้วเลย คนว่ายางรอบเดียวเด้ ฮะ แม่มเอาดึกๆเอา เอาใส่แล้วเพิ่นเพิ่นว่าท่านเพิ่นรับแต่เงินเด้อตัวนั้น
นางไอริสสวัสดีลูก ย้ายใส่แล้วออกไปแล้ว ใส่แล้วนั่งอยู่ไสบุญนั่งเลี้ยวหาบ่เห็นบัดใส่แล้วเขาเลี้ยวเห็น <laughs> ย้านตกบ่ติ
อย่ามันตาเดียง
<laughs>
เอ้า คอย ลงก็บ่ได้นั่งกิ๊กโลด
รถประจำตำแหน่ง <laughs>
เห็นทางที่ก็ถึงไสถึงกันอยู่เดะล่ะ
แม่นแหล้ว ขนหญ้าเลี้ยงวัวเป็นฝูง
<laughs> มันหลงบ่ล่ะนี่ มันหลวมบ่มันคือจ้อแท้
โอ้ย ตากเอาหน้ารถเพิ่นนั่นแหล้วนั่นน่ะ
เออ
ป๊าด ยายไหมเก่งแท้แท้ว่าไปพ้นอยู่
<laughs> ของท่าโอ้ยส่ำนี้ข้าวสารนี่
<laughs>
<laughs>
เก่งคัก <chuckles> พู้นล่ะลำดวนไปแล้วบ่รอคนเลย
เออเดี๋ยวเบิ่งแหน่เดี๋ยวเบิ่งเจ้าของแหน่
เออ
เออแล้วเบิ่งก็มาไปสิว่า
ไปเลยไปเลย เพิ่น
เออ
ซั่น
ก็สิว่ามาไปซั้นตั่ว
อันเห็นเฮามาแล้วก็แล่นด้องๆหั้นตัวมันฟ้าวเบียง
นักเรียนบ้านเราน้อยเนาะ นักเรียนน้อยเดียว
เนี่ยมันนอนไปตลาดไป
อืม ไปตลาดหลายโพด
ไปมันไปตลาด
เนี่ยว่าบ่อยากเอาขึ้นมาสิให้มันหนังบ่ดึงมันบ่อยากมามันบ่ได้หนังสือไม่ค่อยสิ
ยังยังดีอยู่ล่ะ
ที่จริงอยู่นี่เด็กน้อยน้อยน้อย
มันนักเรียนมันหลาย
นักนักเรียน
เออ
ครูก็เบิ่งบ่ทั่ว
น้อยครูหลายอยู่บ้านเราอะ
ครูได้สอนทั่วเดะนักเรียนน้อยน้อย
เรียนมา
ก็
มา
มาเด้อ
<laughs>
เอาหม้องนี้เราก็ได้ลงแล้วยายรุ่นก็ได้ก็แล้ว
อา
ว่าอันเราจะได้ลง
หม้องนี้อาคารหยังซั้นหนิ
ของสมุด
หมด
อ๋อ
ของของเราก็ม่วนเฮ็ด
แล้วประตูนี่ล่ะว่าเพิ่น
พู้นลำดวน
มันก็ถนัดเด้อีนี่ก็ได้แล่นถุงยางด้อมๆแล้วเบิ่งเจ้าของแล้วก็แล่นกินๆเห็นเฮามานะ แล่นออกก่อนเลย
ว่าเพิ่นสอนแบบว่านั่นนั่นว่าเขาคนพนักเขา